สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็อยู่กันกับเกม Attack on Titan กันอีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาเล่นเป็น แอนนี่กันบ้าง เราพักการเล่นเนื้อเรื่องไว้สักหน่อย เรามาเล่นแอนนี่ ส่วนชุดนี้ชุดของแอนนี่ก็จะเป็น ดี แอล ซี ฮะ เดี๋ยวเราจะเล่นเป็นไททันหญิงกันนะ โดยที่จะแปลงร่างเป็นไททันได้หรือไม่ได้ต้องดูที่ skill นี้ฮะ Titan Transform เนี่ย เดี๋ยวเราไปเลือกด่านก่อน ปกติด่านที่ผมฟาร์มจะหาแร่ก็จะเป็นด่านนี้นะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในด่านกัน ช่วงแรกๆฟาร์มก็ลำบากมาก เพราะดูจำนวนไททันเนี่ย มันเยอะเหลือเกิน ผมถึงต้องใช้ไททัน Transform ช่วย ไม่งั้นก็ไม่ไหวโอเค เรียบร้อยไปสองตัว สวัสดีเพื่อนอยู่ไหน หัวหน้ารีวายอยู่ข้างหลัง ไปเอาเออร์วินก่อน รีวายเพิ่งปรากฏตัว พอมี skin แล้วจะฟันแรงขึ้นสามเท่า เอามันไม่โดน เฮ้ย เดี๋ยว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 เพื่อน เพื่อนโดนจับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยแอนนี่ไม่มี skill ฟันชึบฉับชึบฉับนะ ไปต่อเลย หลังจากเราฆ่าได้สิบตัวแล้วเราก็จะไปเป็นไททันยาวๆเลย ไอ้นี่กี่ตัวแล้วก็ไม่รู้เนี่ย ตัวนี้น่าจะตัวที่ห้า เฮ้ย เออร์วิน เฮ้ยใจเย็นอย่ามองใจเย็น ใจเย็นเพื่อน โอ้ย โอเค เออวิน บัมหน่อย โอ้ย ติด เอ้ยอย่าเพิ่งหันมาดิ ตัวเท่าไหร่แล้วเนี่ยไม่ได้นับเลยเนี่ย
戦いは俺の役目だ。
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมองอะมองมองมอง ขออีกตัวแล้วกัน โอ้โห มันเยอะซะเกินในนี้ โอ้ย เฮ้ยเมื่อกี้จับใครอ่ะ เอาอีกตัวแล้วกันก่อนแปลง เอา อะไรอ่ะ ให้จับไททัน ที่อยู่ตรงนู้น เอ้า เดี๋ยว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 เออร์วิน จะไม่ไหวแล้วนะ นี่เอาเออร์วินไปด้วยโห ไม่ไหวแล้ว เยอะเหลือเกิน โอ้โหแก๊สหมดอีก อยากไปแปลงตรงอาร์มินก่อนนะ เอ้ย โอเคฟื้นละ มานี่มานี่เฮ้ยเพื่อนเออไปไม่ทันหรอก แปลงร่างเลย ไหนไอ้หนู โอเคเตะ อามินมาช่วยแล้ว ฟาด ฟาดแข้งไปทีนึง เอ้า ไททันหมด อ๋อ อ๋อ ยังไม่หมด เฮ้ย เออ ต่อย ต่อย เออ เออ เอือ หมดพลัง เดี๋ยว แก๊สหมด เราเติมของไหนดี สร้างตรงนี้แหละ โอเค มีบอสทั้งหมดสามตัวนะฮะ ด่านนี้ จะมีไททันหญิง ที่เป็นไททันหญิงปริศนาที่ไม่ใช่แอนนี่นะ แล้วก็ไททันกาม แต่เราต้องจัดการตัวนี้ก่อน เพราะตัวนี้มันเรียกไททัน จะวิ่งหนีไปไหนฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกระโดดไหน มา ไททันหญิงต้องเจอไททันหญิง มาเจอไททันหญิง original หน่อย เฮ้ย กระโดดไปไหนเนี่ย ดูมันเรียกไททันเนี่ย เตะไปเลย ฟาดไปอีกทีนึง เฮ้ย หลบไปไททันหญิงตัวปลอม ตัวจริงจะเฉิดฉาย เออ ฟาดแข้งอีกที โอเค ไม่มี ไม่มีอะไรเลย มีแต่ศพไททัน เอื้อ หมดแรง ต้องไปหาที่เติมก่อน เอาหมดแรง เราไปจับไททันตัวนู้นก่อนได้ไหม ไอตัวรูปวิ่งวิ่งนะ ม้า ม้าอยู่ไหน โอ้ย โอ้ย เดี๋ยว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  เดี๋ยวไปจับไททันกัน มาแล้วไททัน ตัวนี้ตัวใหญ่ ต้องฟันแขนฟันขาก่อน เฮ้ย มาถึงก็จับเพื่อนเลยเหรอเนี่ยฮะ โอเค เหลือขา โอ้ยโอ้ยโอ้ย ติดติด เฮ้ย เดี๋ยว เอาแขนก่อน เอ้ย เอาขาก่อน โอเค เรียบร้อย เอากดผิด เว้ยไททันตรงมาตรงนี้เยอะเลย เดี๋ยว อย่าพึ่งยังอาละวาดไม่ได้ เฮ้ยมันจับใครอะนะ หรือมันดูมันมือเปล่าๆอุ้ย อุ้ยติดติด ผมไปเติมของก่อนกันละกัน ขอบคุณครับ ได้ของมาแล้ว มานี่มา มารวมกันมา มานี่มา มานี่มา แปลงร่าง ไททันหญิงจะมาอาละวาดอีกรอบหนึ่ง ตรงไหนเยอะ ฟาดแข้งไปอีกทีนึง โอ้ยโอ้ยโอ้ย เออ เตะ กระโดดถีบเออ กระโดดเตะไม่ใช่กระโดดถีบ ไหนหมดโอ้โหหมดแล้ว ยังเหลือตั้งเยอะ หลอดยังเหลือตั้งเยอะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนหมดเวลาขอกระทืบตัวนี้ก่อน โอเค เอิม เอิมร่างไททันหมด โอ้ไททันกาม โอ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเอาเกาะไททันกามออกไปก่อน เฮ้ย โอ้ยโอ้ยติดต้นไม้ ไปเลยรีวาย เป็นไงล่ะไม่ตายลดไม่ถึงครึ่งด้วย เพื่อความรวดเร็วเราไปเอาไททันก่อน ไปเอาร่างแปลงก่อน เฮ้ย จะทำอะไรหนู จะมาพังฐานเหรอ อุ้ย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  เอา บักติดอีก เฮ้ย เดี๋ยว ช่างมัน เราเอาบอสเราดีกว่า มาเลย ไททันต้องเจอกับไททัน เตะ โอเค เตะ ไหน ไปจัดการไอตัวมายุ่งกับฐานเราดิ โอ้ย ติดต้นไม้ เตะไม่โดน เตะวืด เตะ โอ้ย วนรอบต้นไม้ทำไมเนี่ย เออ เตะ เตะแขนขาดไป โอ้ย ตัวนี้ชอบหลบใต้ต้นไม้ เรารีใหม่ดีกว่า รีสร้างใหม่ มาไททันกรามตัวสุดท้ายแล้ว โอ้ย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  เตะ เออ ฟาด เตะ เอ้ย ยังไม่ตายกันเนี่ย เออ เป็นไงเจอไททันหญิงที่แท้จริงไป นี่อะอุปกรณ์ ที่มันต้องใช้แร่นี้อัพ ไออุปกรณ์อุปกรณ์ First Generation ดาบ First Generation นี่ฮะ เดี๋ยวได้ เดี๋ยวให้ดูว่ามัน มันคือดาบนี้ ดาบ First Generation สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้อง เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ เรามาเล่นไททันหญิงให้ดู เล็กๆน้อยๆ หลังจากที่ ลงลงหมดเนื้อเรื่องมาหลายคลิป คืออยากเล่นไททันบ้าง ไททันหญิง จริงๆแอนนี่เป็นตัวที่ผมชอบมากๆเลย ชอบที่สุดแล้วใน ในเรื่องไททันนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
Can I be numb to you?